กรี๊ดคอแตกป้อง ณวัฒน์โชว์ความทาสแมว แต่ช็อตนี้หน้าสดๆ แย่งซีนเต็มๆค่ะ เรียกได้ว่าครองตัวเป็นโสดมานาน แต่ก็ยังไร้วี่แววเรื่องแต่งงาน หรือสร้างครอบครัวเหมือนกับคนอื่นๆ ในวัยเดียวกันสำหรับพระเอกหนุ่มกล้ามล่ำป้อง ณวัฒน์ซึ่งแม้จะอายุ 42 ปีแล้ว แต่ด้วยความหล่อ หุ่นดี ความฮอตหรือกระแสความนิยมก็ไม่เคย drop และจางหายไปไหนเลยค่ะ เรียกได้ว่าหนุ่มป้องเป็นพระเอกต้นๆของประเทศเลยล่ะค่ะ ที่มีงานเข้ามาตลอดไม่ขาดสาย และไม่ได้ดังแค่ในประเทศเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหนุ่มป้องยังเป็นที่หมายปองของสาวทั่วเอเชีย โดยเฉพาะสาวหมวยจากแดนมังกรค่ะ แต่ช่วงนี้ติดโควิด-19 ระบาดหนักทำให้งานใดๆ ก็ต้องเบรกไว้ชั่วคราว อยู่บ้านกักตัววนไปค่ะ และอีกหนึ่งความน่ารักที่ป้องเปิดให้แฟนๆ ได้เห็นคือความเป็นทาสแมวค่ะ แต่ภาพล่าสุดของหนุ่มป้องกับมุมทาสแมว โดนออร่าความหล่อหน้าสดแย่งซีนเต็มๆ จนละสายตาไม่ได้เลยล่ะค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ